สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักราศีมังกร ประจำเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า นะคะ สำหรับวันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ แอดมินจะแนบไว้ให้ใต้คลิปนะ ดูดวงส่วนตัวติดต่อแอดมินที่ ไลน์ แอดหินมงคลวัตถุมงคลก็อยู่ที่ลิงก์ อินสตาแกรม ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง ขอทราบเรื่องราวความรักราศีมังกรค่ะ ประจำเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า อ่า Children ความรักครั้งนี้อาจจะเกี่ยวเนื่องกับคนอายุน้อยนะ มีเกณฑ์การจะได้ออกเดทโรแมนติก สวีทหวานเกิดขึ้น แล้วก็หลายๆท่านนะ อาจจะมี commitment ในความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ดูสิไพ่ Engage ก็มานะคะอืมอาจจะมีข่าวดีก็ได้สำหรับราศีมังกรบางท่านนะคะ คนเป็นคู่บางท่าน หรือว่าคุณจะมีเกณฑ์ได้เจอคนที่คุณน่ะ มีโอกาสจะได้มั่นหมายแต่งงานกันในอนาคตได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดูซิ พลังงานดีทีเดียว ราศีมังกรมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องเนื่องกับชาวราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ มีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับ คนโสดอายุน้อย มีเกณฑ์มีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับการพบรักแบบ ไม่คาดคิดนะคะ แบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวอะไรประมาณนี้ อืม แล้วก็เกณฑ์การเดินทางไกลก็มีด้วยนะราศีมังกรเดือนนี้จะเป็นเดือนที่สวีทหวานของคุณเหมือนกันนะไพ่ออกมาดีนะ คนโสดอาจจะไม่โสดอีกต่อไปแล้วก็ได้ แต่มีเกณฑ์ว่าคุณน่ะจะได้พบเจอกับ เนื้อคู่หรือว่าคู่รักนะคะที่เป็นคนอายุน้อยกว่าคุณ หรือคนอายุน้อยกว่าที่คุณรู้จักมักจีด้วย จะนำพาความรักมาให้แต่ถ้าใครเคยดีลกับคนที่อายุน้อยรู้สึกดีนะคะ รู้สึกดีจังเลยคนคนนี้แล้วมันมีเหตุให้ห่างหายกันไป คนอายุน้อยคนนี้มีเกณฑ์การจะติดต่อสื่อสารกลับมาเพื่อ ขอเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนั่นเองนะคะ มีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คนนี้คู่ที่คุณจะได้เจอนะราศีมังกรจะเป็นคนโสดที่อายุน้อยแล้วก็ฐานะมั่นคงดีมากๆ ฐานะค่อนข้างที่จะร่ำรวยแหละนะคะไพ่เหรียญเต็มไปหมดเลยนะคะ เหรียญวิบวับวิบวับไปหมดเลย ก็คงจะได้เจอหล่อรวยนะคะ หรือว่าสวยรวย แล้วก็นิสัยดีสายเปย์สายทุ่มเทนะสำหรับคนโสดนะ แล้วก็จะได้สานสัมพันธ์กันไปยาวๆนะคะ จนกระทั่งถึงขั้นแต่งงานมั่นหมายสร้างครอบครัวนะ คนนี้ถ้าได้เจอ นะ ระยะเวลาการเจอเจอบางทีหลายๆท่านน่ะมีคนคุยๆอยู่แล้วอ่ะ หนึ่งในนั้นน่ะ ถ้าพลังงานตรงตามเนี้ย อายุน้อย โสด สายเปย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติที่คุณดิวอยู่ด้วยคนเนี้ย มีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนที่ใช่ แล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางมาออกเดทสานสัมพันธ์จากคนแดนไกลเกิดขึ้นด้วยสำหรับในหลายๆท่านนะคะ ถ้าใครได้เจอน่ะ ก็มีสิทธิ์ว่าจะมีคนที่ใช่อยู่ในกำมือ แต่ถ้ายังไม่ได้เจอก็อยู่ในช่วงของเดือนกันยานะ เพราะว่าไพ่ออกมาโดยรวมไม่ได้รอนานขนาดนั้น ก็หนึ่งเดือนขึ้นไปบวกหรือลบ ก็จะมีเกณฑ์จะได้เจอ ยังไงก็ต้องได้เจอแหละ ยังไงเหตุการณ์ดีๆอย่างเงี้ยก็คงจะเกิดขึ้น ใน part ของการรอคอยใครสักคนกลับคืนมานะคะ ในสถานะของความรักที่ยังเป็นประเด็นปัญหาอยู่ ไพ่มันออกมาบอกว่าดีนะ เหมือนมีเกณฑ์การจะได้กลับมาคืนดี หรืออย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นน่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าคนอายุน้อยที่เคยดีลด้วยอะ แล้วห่างหายกันไป ต้องเป็นคนที่รู้สึกดีนะ มีเกณฑ์ว่าคนคนนี้จะติดต่อกลับมาเพื่อขอสานสัมพันธ์ใหม่ แล้วหนนี้จะคบกันแบบยาวๆเลย เพราะว่าเป็นเนื้อคู่กันนะ มันถึงเวลาที่จะต้องมาเจอกัน มาตกหลุมรักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ part ของคนที่จะกลับเข้ามา ถ้าเกิดเป็นคนที่สร้างแต่ปัญหาปวดหัววุ่นวายวายป่วง ไม่มีนะคะ ไพ่ออกมาบอกไม่มีจบแล้วจบเลย เพราะว่าพลังงานไพ่คุณดีมาก คนเก่าๆที่จะเข้ามาสร้างปัญหาสร้างประเด็นปวดหัวเนี่ย ไม่มีค่ะ จะมีก็เป็นคนใหม่ที่ดีไปเลย หรือถ้าที่จะกลับมาก็อย่างที่บอกว่าเป็นคนอายุน้อยนะคะ เป็นคนที่ เอ่อ ชอบคุณมากๆในตอนนั้นน่ะ จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเขาก็จะดีผิดหูผิดตานะ จะกลายเป็นคน เอ่อ อ่อนโยน อ่อนหวาน โรแมนติก ดูแล เทคแคร์ ทุ่มเท อะไรแบบเนี้ย แล้วก็พร้อมที่จะสร้างครอบครัวกับคุณนะ ราศีมังกร ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนดูเหมือนว่าเดือนกันยายนจะได้รับข่าวดีว่าคนที่คุณคุยคุยลุ้นๆน่ะนะคะ จะมีกี่คนอยู่ในมือก็ช่างเหอะ หรือคนเดียวยังไงก็ตาม มีเกณฑ์ว่าเขาจะขอเซอร์ไพรส์ ขอมาออกเดท ขอมาเจอนะ ถ้าได้เจอกันแล้วหนหนึ่ง มีเกณฑ์รอบสองจะมาเจอเร็วกว่าที่คิด เพราะว่าเขาเริ่มรู้สึกชอบคุณแล้วนะคะ มีเกณฑ์การจะได้ประกาศสละโสดในเร็วๆนี้เหมือนกันนะ สำหรับคนที่เอ่อความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เพราะไพ่มันออกมาดี แล้วในหลายๆท่านอาจจะได้พบเจอความรักแบบไม่คาดคิดเนาะ เพราะว่าดีจังหนึ่งเหรียญมาอยู่ตรงที่ The Tower นั่นคือดีมากเวอร์นะคะ นั่นก็คือคุณมีเกณฑ์จะได้พบเจอความรักแบบกระทันหันนะ แบบไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่คาดคิดว่าจะได้เจอ จะได้เจอผ่านทาง Chariot การเดินทางในอนาคตอันใกล้นี้ มีเกณฑ์ว่าจะนำพาความรักมาให้นะคะ พักนี้ก็คอยสังเกตสัญญาณเตือนหน่อยนะ ราศีมังกร ใครชวนไปไหนอะไรยังไง แม้ว่าเราจะรู้สึกขี้เกียจแต่ลองไปดูนะคะ เพราะพลังงานเนื้อคู่อ่ะมันเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้จะถึงเราเต็มที่แล้ว ถ้าได้เจอรถไฟขบวนนี้นะคะ บอกได้เลยว่าไพ่ engagement ออกมา confirm ว่าแหวนลงนิ้วหรือว่าคุณ แหวนลงนิ้วแน่นอนนะ แหวนลงนิ้วแน่ๆ ใช่ กำลังจะแซวคุณผู้ชายไงว่า หรือว่าคุณอ่ะกำลังจะเอาแหวนไปลงนิ้วเขา <laughs> คุณผู้หญิงแหวนลงนิ้วเรานะคะ แหวนลงนิ้วเรานะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้สัมผัสอารมณ์ความรู้สึก หรือว่าจะได้แชร์ใน TikTok จะได้โพสต์ไปทุกๆแพลตฟอร์มแล้วว่าในท้ายที่สุดฉันก็ได้เจอเนื้อคู่ได้เจอคนที่คุณจะแต่งงานด้วย แต่ถามว่า จะได้แต่งกันเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ อยู่ภายในหนึ่งปีนะ ถ้าคุณได้เจอคนคนนี้เมื่อไหร่ ปีหน้าแต่งแน่นอนนะ ประมาณนี้ เอ่อ เพราะว่าไพ่ดีมากๆ หนึ่งเหรียญมันคู่กับ The Tower อะ อยากจะบอกว่า เฮ้ย ความรักคนนี้มันเกิดขึ้นเร็วนะ แล้วมันมาทีมันมาแบบไม่ทันได้คาดคิด แล้วการมาของความรักคนนี้ค่ะ มันจะทำให้ชีวิตของเราโดยรวมดีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคนใหม่ที่คุณกำลังจะได้เจอ คนนี้มาเดี่ยว ไม่ได้มีตัวเลือก มาเดี่ยวๆคนเดียวนะ คิงถือเหรียญมาเดี่ยวๆเลยค่ะ มาพร้อมความรัก มาพร้อมเงินทองที่จะมอบให้รวมถึงคุกเข่าขอแต่งงานนะคะ หรือว่าคุณผู้ชายคุณก็ต้องไปคุกเข่าขอเขาแต่งงาน เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่าที่คู่ควรสำหรับคุณจริงๆนะ คือเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตามหานั่นเองนะคะ ใครเป็นสายมูก็ไม่ต้องไปมูแล้วแหละ เตรียมไปขอบคุณได้อย่างเดียว เพราะว่าไม่มีไพ่มูเกิดขึ้น แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าใครใครอ่ะที่รอนะคะ ใครบางคนกลับมา คนที่จะกลับมานะคะ จะเป็นคนที่เคยรู้สึกดีกับคุณมากมาก อายุน้อยกว่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ จะเข้ามาเริ่มต้นเป็นความรักครั้งใหม่อีกครั้งให้ใจคุณกระชุ่มกระชวยนะคะ จะเข้ามาเริ่มต้นเป็นเป็นความรักครั้งสุดท้ายก็ว่าได้ที่จะได้แต่งงานกันนะคนนี้นะคะ เกณฑ์ชะตาจะได้เจอแฟนชาวต่างชาติสมดั่งใจหมายไหมราศีมังกร ถ้าใครมีคำถามนี้ในใจก็มีเกณฑ์จะได้เจอชาวต่างชาติอยู่แล้วตามที่ใจเราต้องการนะ เพราะว่าไพ่แดนไกลมันมีนะคะ แต่ถ้าใครชอบคนไทยด้วยกันก็ได้เจอคนไทยด้วยกันนี่แหละ แต่ว่านิสัยเขาอาจจะแตกต่างออกไปจากที่คุณคิดนะ ก็คือจะมีความ คือแม้ว่าเขาจะอายุน้อยอะค่ะ แต่ตัวเขาอะจะมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวตนสูงนะ คุณก็จะสัมผัสได้ถึงตรงนั้น เออ แล้วคุณจะรู้สึกภูมิใจในตัวเขา และภูมิใจในตัวเองด้วย ที่โชคดีจังเลยอะ ที่เราตัดสินใจเลือกคนนี้นะคะ บุคลิกลักษณะหน้าตาหนึ่งเหรียญ หน้าตาดีนะคะ ผิวพรรณดี ดูเหมือนซุปเปอร์สตาร์อยู่เหมือนกันนะ หนึ่งเหรียญน่ะ จะว่าเวอร์ไหม ก็มันตามพลังงานของหนึ่งเหรียญเนาะ รับเอาไว้เถอะนะ รับเอาไว้หน่อย สิ่งดีๆ รับเอาไว้บ้างนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่มีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองนั่นเอง ใน part ของคนที่คุยๆยังไม่ชัดเจนอยู่ หรือว่าคุณรอคนคุยคนนี้ลุ้นมานานแล้วลุ้นๆว่าเมื่อไหร่จะชัด ก็นี่แหละอย่างที่บอกว่าเขาจะมาขอออกเดทรอบสองหรือใครรอบสองอ่ารอบแรกยังไม่มีเดี๋ยวรอบรอบแรกจะมีเกิดขึ้นแล้วเตรียมประกาศสละโสด เพราะว่าคนที่คุณดิวด้วยเนี่ยบังเอิญว่าเขาก็ชอบคุณมากๆ พลังงานความไม่ชัดเจนตรงนี้มันเหมือนคนที่เพิ่งคบเพิ่งคุยนะ แล้วเขารู้สึกชอบคุณและอยากสานต่อความสัมพันธ์ นะคะ แต่ถ้าใครบอกว่าดิวมานานแล้วอาจารย์มันไม่ชัดแล้วมันมามาหายหายเดี๋ยวคุณเตรียมต่อรับนะ คนที่เคยคุยหรือคนที่ไม่เคยอยู่ในสายตาของคุณน่ะจะกลับมาทักทายคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือบางทีจะมีพลังงานใหม่เข้ามาเป็นคนอายุน้อยกว่า ให้รีบรักไว้เลย ให้รีบรับไว้เลยนะ ให้รีบฉกฉวยโอกาสที่ดีหนนี้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะส่งมอบให้คุณ ใน part ของคนที่มีคู่แล้ว แหมไพ่ romance ออกมาบอกว่า เดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีความสุขกับคู่ของคุณมากๆนะคะ คู่คุณจะพาไปกินไปเที่ยวบางทีก็มีทริปไปท่องเที่ยวด้วยกันที่ต่างจังหวัดต่างประเทศเป็นระยะเวลานานก็มี หรือถ้าคู่อยู่แดนไกลหนนี้คู่เดินทางมาหาแล้วก็ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันเยอะมากๆ มีความสุข แล้วก็อาจจะได้มีเกณฑ์การวางแผนเรื่องการเงินในอนาคตสำหรับเรื่องการมั่นหมายการแต่งงานเกิดขึ้น หรือหนนี้ค่ะ คู่ของคุณอาจจะบิ๊กเซอร์ไพรส์นะคะ คุกเข่าขอมั่นนะ แหวนมั่นลงนิ้วเลยก็ว่าได้นะคะ ถือว่าเดือนกันยายนเป็นเดือนสวีทหวานของชาวราศีมังกรนะคะ ที่ไม่ว่ายังไงก็ตามจะต้องมีคนเข้ามาในชีวิต คนที่อยู่ในชีวิตคุณก็จะยิ่งดีดีค่ะ ส่วนคนที่กำลังจะเข้ามาก็จะเป็นคนที่ดีที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไป เราก็ต้องบอกว่าไพ่มันดีนะคะ เราก็ต้องอ่านให้มันดีสินะ ไพ่มันไม่มีเสียเลย จะให้อ่านเสียได้ยังไงเนาะสำหรับราศีมังกรนะคะ คนมีคู่อีกนิดนึง ไหมที่จะต้องรู้ก็ ก็อาจจะต้องมีเกณฑ์การวางแผนการเดินทางกระทันหันกับคู่ของคุณนะคะ เช่นเขามาเจอคุณแล้ว เดี๋ยวมีเกณฑ์ว่าตัวคุณน่ะจะต้องเดินทางไปหาเขานะคะ คือมันระยะเวลามันจะไล่เลี่ยกัน เช่นเขาเดินทางมาจากต่างประเทศใช่ไหม ต่างจังหวัดอะไรใดๆนะ มาหาคุณแล้วเนี่ยอาจจะอีกสักหนึ่งหรือสองอาทิตย์ก็มีเหตุจะต้องเดินทางไปหาเขานะคะ แต่เหตุที่ว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์เรื่องราวที่ดีนะคะ ที่คุณอาจจะได้รับเซอร์ไพรส์จากคู่ของคุณ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเงินก้อนโตหรือว่าเกี่ยวกับบ้านอสังหาริมทรัพย์ได้ เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้ราศีมังกร พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ